คุณภารดาเองมีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อม
ค่ะ
จากหกล้ม
หกล้มค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอ่าฮะ
เดินจากที่บ้านนะคะมันมีสวนหย่อมนะคะก็เดินเข้าไปได้หน่อยหนึ่งก็
ครับ
หกล้ม <laughs> ค่ะหกล้มแล้วก็ หัวเข่าซ้ายอะค่ะ
อืม
ก็กระแทกลงกับพื้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยค่ะนะคะก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
อืม อ่ะก็คือตอนกระแทกก็ไม่เจ็บ
นะคะ ไม่เจ็บค่ะค่ะ
ลุกขึ้นเดินเหินได้ตามปกติ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะหนึ่งอาทิตย์ต่อมานะคะ
ครับ
ก็รู้สึกเจ็บมากที่หัวเข่าเนี่ยค่ะ
มันบวมช้ำไหมตอนนั้น
มัน ไม่บวมไม่ช้ำค่ะแต่เจ็บมากนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ ไปหาหมอนะคะหาหมอปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
หมอก็ให้ยาแก้อักเสบคลายกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
โดยที่ว่า บอกว่า เอ็กซเรย์แล้วกระดูกเนี่ยไม่ร้าวไม่แตก ไม่หัก
อืม
ค่ะ
3 เดือนแรก
ค่ะ
โรงพยาบาลที่หนึ่งมาอีกโรงพยาบาลที่สอง
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลที่สาม
ค่ะ
แล้วก็มาอีก2 เดือนกับฝังเข็ม
ค่ะ
ดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีขึ้นค่ะ
มาเชื่ออาจารย์พิเชษได้ยังไงฮะ
ก็ ตอนแรกไม่เชื่อเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเธอลองบีมดูสิ
อืม
บอกโอ๊ยไม่สนใจอะบีมเบอร์มันไม่รู้จัก แล้วก็ไม่สนด้วยเพราะว่าเรามาทางนี้แล้วเราก็เป็นคน
เออ
ทานข้าวกล้องนะคะ
ครับ
ดูแลสุขภาพอย่างดีเลยเราไม่รู้จักกับบีมเราไม่สนใจนะคะ
อืม <laughs>
อันนี้เพื่อนก็บอกว่าอ้าวไม่สนก็อย่าสนนะก็งั้นก็ทรมานต่อไปนะคะ
อืม
ก็เลย
จากฝังเข็มจะนึกหาอะไรต่อไหมฮะ
ค่ะ อ๋อยังค่ะตอนนี้ก็เลยมาคิดนะคะว่าเอ๊ะ เราควรลดน้ำหนักละมั้งคะ
อ่า
ค่ะ ก็เลยถามเพื่อนบอกแล้วบีมเขามีลดน้ำหนักไหม
อ้าว
เขาบอกมีบอกอ๋ออย่างนั้นเราลองดูค่ะ
เอามาสนใจเรื่องลดน้ำหนักแทน
ค่ะก็เลยสนใจบีมลดน้ำหนักค่ะ
ครับ
รับประทานอยู่12วันนะคะ
อ่าฮะ
น้ำหนักลด
สูตรอะไรฮะ
น้ำมังคุดนะคะ
ผมอยากลดเหมือนกันฮะ
โกเชฟอะ ค่ะ
Go Chef นะฮะโอเคฮะ
โกเชฟค่ะค่ะ
อ่า
1กระป๋องแล้วก็
12 วัน
12วันค่ะ
เป็นยังไงครับ
ดีมากเลยค่ะ
น้ำหนักลด
น้ำหนักลดแล้วก็เบาตัวค่ะ
ตัวเบา เออ
ข้อสำคัญ
โยโย่ไหมฮะ
ไม่ค่ะคือข้อสำคัญไม่หงุดหงิดนะคะ
ไม่ด้วย อ่าไม่หงุดหงิด
ไม่หงุดหงิดไม่อ่อนเพลียเพราะว่าเคยรับประทานมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ
อืม ครับ แต่ยังเจ็บเข่า
ค่ะก็เลยบอกน้อง
เออ
ที่เอสพนาดนะคะ
ครับ
ว่าขอลองเขาด้วยได้ไหม
แต่พูดเบาๆป่ะฮะ
อ๋อไม่ค่ะพูดดังๆเลยค่ะเพราะ <laughs> ไม่ค่ะเพราะตอนนี้
อ๋อเหรอนึกว่าแอบถามเบาๆ เพราะอายไงเริ่ม
อ๋อไม่อายแล้วค่ะเพราะเริ่มเชื่อถือศรัทธามากเลยแล้วตั้งใจไว้ด้วยว่า
อาย <laughs> อ่าฮะ
ถ้าเขาหายเมื่อไหร่จะไปกราบอาจารย์ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์จริง
ยัง ไม่ต้อง
ยังไม่ต้องฮะยังไม่ต้อง
เอาให้หาย100%แล้วทุกวันนี้ได้ลองทานสูตรสีอะไรฮะ
สีชมพูค่ะ
นานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ7 วันก็ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
7 วัน
ค่ะ
เช้า
2 เย็น 2ค่ะพร้อมกับน้ำมังคุดด้วยนะคะ
2 เย็น 2นะฮะ พร้อมน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
น้ำมังคุดดื่มตอนไหนครับ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้านะฮะแล้วก็
ค่ะ 1 ถุงค่ะ
เว้นเอาไว้
เอาไม่เว้นค่ะทานน้ำมังคุดทุกวันเลยค่ะ
ไม่หมายถึงว่าทานแล้ว
คู่กันได้
ทานแคปซูลต่อเลยป่ะฮะ
ทานด้วยค่ะ
คู่กันได้
หมายถึงว่าตอนเช้าอะค่ะทาน
อืม
สีชมพู2นะคะ
อ่าฮะ
แล้วพอตอนเย็นก็2 นะคะค่ะ
ครับ ดียังไงฮะ
เดินขึ้นบันไดได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณภารดาครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร3ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป